วก ขึ้นต้นด้วยผลบวกให้ผลบวกมาของเลข2จำนวนเรียงกัน มีค่าเป็น305อยากทราบว่าเลขจำนวนมากมีค่าเท่าใด อย่าตกใจนะเลขจำนวนมากชอบสรรหาคำแปลกๆมาเหลือเกินนะคะในโจทย์แล้วมันก็มีจริงๆด้วยนะแสดงว่าให้ผลบวกมาไม่ได้หาไม่ได้ใช้สูตรปตทไม่ได้ใช้สูตรเทอมละ เมื่อให้ผลบวกมาเราจะมาที่4สูตรนี้ค่ะ มีสูตรจำนวนกลาง ข้อนี้จะเป็นฝาแฝดกันต่างกันนิดนึงเดี๋ยวจะพาดูและสูตรหาจำนวนน้อยและก็จำนวนมากนั่นเองนะคะ ข้อนี้สิ่งที่ให้มามีอย่างเดียวก็คือให้ผลบวกมานะคะให้ผลบวกมาว่าเป็น305และมี ข้อมูลมาให้ว่าเป็น2จำนวนเรียงกันคำว่า2จำนวนเรียงกันหมายความว่าไงให้เราคิดถึงการนับเลขเลย ถ้าเป็น1ตัวแรกเป็น1อีกตัวหนึ่งจะเป็น2ตัวเลขจะติดกัน นะคะ ถ้าสมมุติเขาให้เฉพาะผลบวกมาสูตรที่เราใช้เราจะใช้สูตรจำนวนกลาง ถ้าให้เฉพาะผลบวกมาจะใช้สูตรจำนวนกลางนะคะจำนวนกลางคืออะไรสูตรจำนวนกลางค่ะ แล้วใช้ตัวไหนล่ะเมื่อกี้ดูมีอยู่2สูตรนะคะจำนวนกลาง1กับจำนวนกลาง2นะคะถ้าให้ผลบวกอย่างเดียวใช้จำนวนกลาง1ค่ะ ผลบวกอย่างเดียวเอาผลที่เขาให้มาเมื่อกี้แหละที่มันบวกกันแล้วอะไม่รู้ว่าใครเป็นเท่าไหร่แต่รู้ว่าบวกกันแล้วได้305นะคะ หารเทอมเขียนสูตรก่อน คือผล บวก หารด้วยเทอม เทอมคือมันมีกี่จำนวนรวมกันล่ะนะคะผลบวกเป็น305ค่ะ เทอม2จำนวนเรียงกันหารด้วย2ค่ะหารออกมาได้เท่ากับ 152.5 จะตอบอะไร จะตอบอะไรอ่ะทีเนี้ยอยู่ที่การวิเคราะห์ละเริ่มเป็นการวิเคราะห์ ข้อนี้ออก โจทย์แบบนี้ออกแน่นอนนะคะ152ดูชื่อสูตรก่อนสูตรจำนวนกลางค่ะเขียนมันไว้ตรงกลางค่ะ พวกนี้มันจะต้องเป็นจำนวนเต็ม ตัวเลขที่เอามาบวกกันมันจะเป็นจำนวนเต็มถอยให้มันเป็นจำนวนเต็มหน่อย152ถอยนิดนึงให้เป็นจำนวนเต็มใกล้สุดก็คือ152 เพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยให้มันเป็นจำนวนเต็มคือ153ปรากฏว่า2ตัวเนี้ยกลายเป็นเลขที่เรียงกันละ2ตัวนี้คืออี2ตัวที่มันบวกกันได้305พูดไม่เพราะเลย คุณ2ตัวนั้นนะคะรวมกันแล้วได้305รวมกันแล้วสิลองรวมสิได้305นะเพราะฉะนั้นสูตรจำนวนกลางนะใช้ก็ต่อเมื่อเขาให้เฉพาะผลบวกมาแล้วก็บอกว่ามันเกิดจากกี่ตัวรวมกันนะคะก็จะได้เท่ากับ อะไรล่ะเขาอยากได้เลขจำนวนมากอย่าลืมดูนะว่าเขาถามอะไรเลขจำนวนมากคือ153นะคะ ปรากฏว่าในช้อยมี